สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาแนะนำ ผงซักฟอกนะครับยี่ห้อฟินพาวเวอร์นาโนนะเป็นผงซักฟอกที่ไม่มีโซดาไฟนะครับแช่ผ้าค้างคืนไม่เหม็นบูดไม่เหม็นเปรี้ยวนะครับสกัดจาก พืชธรรมชาติเอนไซม์พืชธรรมชาติมีน้ำยาปรับผ้านุ่มในตัว น้ำยาซักผ้าขาว นะครับไฮตรงไฮเตอร์ไม่ต้องใช้เลยเพราะนี่เป็นสูตรเข้มข้นนะครับแช่ผ้าไว้ค้างคืน สามวันสี่วันห้าวันไม่เหม็นผมพิสูจน์มาแล้วตากผ้าในร่มก็ไม่เหม็นไม่มีสารเพิ่มฟองไม่มีสารเพิ่มปริมาณ ซักน้ำเปล่าน้ำเดียวสะอาดเลยแล้วก็สูตรเข้มข้นมากวันนี้ผมจะทำการสาธิตผงซักฟอกให้ดูนะครับ กับผงซักฟอกตามท้องตลาดเริ่มจาก เอาน้ำใส่แก้วนะครับเหมือนกับการจำลองการซักผ้านะครับ อ่าทีนี้ เป็นผงซักฟอกยี่ห้อตามท้องตลาด อันนี้ต้องปิดปิดยี่ห้อเขาไว้นะครับปิดยี่ห้อไว้ นะ เอาใส่ไปเลยนะครับหนึ่งช้อนโอเค แล้วก็ คนนะครับ ละลายผงซักฟอกท่านจะสังเกตนะครับว่าผงซักฟอกตามท้องตลาดเนี่ย ใครเคยซักผ้าตากผ้าในร่มเหม็นแช่ผ้าค้างคืนเหม็น นะทิ้งไว้ค้างคืนเนี่ยเป็นวุ้นเนี่ยเหม็นเลยนะครับเหม็นเปรี้ยว นะบางคนเนี่ยผ้ากินกินเหม็นเนี่ยติดเสื้อผ้าเลยทีนี้เราดูนะครับ ฟินพาวเวอร์นาโนนะครับใส่ปริมาณที่เท่ากัน อ ของเรานี่ละลายน้ำได้ทั้งหมดนะครับละลายน้ำละลายน้ำหมดเลย ไม่มีซังข้าวโพดบดไม่มีปูนขาว ไม่มีสารเติมเต็ม และก็หอมมากกลิ่นหอมมากนะครับ ซักได้ทั้งผ้าสีและผ้าขาวถ้าผ้าสีตกก็แยกต่างหากนะครับ เนี่ยหอมมากละลายละลายน้ำได้หมดเลยนะครับเห็นไหมครับจะแตกต่างกับตามท้องตลาดท้องตลาดจะขุ่น อันนี้ก็จะ ใสนะครับ มีคามในตัวหรือว่าคริสตัลพาวเวอร์ในตัวนี้ผมจะทดลองก็คือใช้ทิงเจอร์ ทิงเจอร์เนี่ยหมอพยาบาลไม่ชอบเพราะว่า มันเปื้อนเสื้อผ้าแล้วมันซักไม่ออกชุดหมอชุดพยาบาลนี่เป็นชุดขาวนะครับ ผมจะใส่ไปนะครับ ทิงเจอร์สองช้อน นะ เปรียบเทียบการซักผ้าดูอ่ะใส่ไปสามช้อนเลย เพราะดูน้อย โอเค เป็นคราบที่ฝังลึกซักไม่ออกและไม่พอครับ ทิงเจอแทนคราบสกปรกฝังลึกนะครับ ตรงนี้น้ำมันพืช แม่บ้านทำกับข้าว แทนคราบเหงื่อคราบใครที่เป็นคราบมันที่ติดตามขอบ คอเสื้อ ใส่น้ำมันพืชไป แล้วก็ใส่แป้งมันนะครับแป้งมันก็คือคราบโปรตีน แทนคราบฝุ่นละออง ใส่ไปนะครับ จำลองคราบสกปรก นะ นี่ครับเห็นไหมครับ ดำเลย เหมือนน้ำมันเครื่องเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้เราจะใช้ผ้าก๊อซ นะผงซักฟอกที่ดีต้องสาธิตได้นะครับผ้าก๊อซ นะครับ ใส่ไปหนึ่งชิ้น นี่ครับ ถ้าผ้าเปื้อนแบบนี้จะซักหรือจะทิ้งดีครับ ใส่ไปในผงซักฟอกท้องตลาด นี่ผงซักฟอกท้องตลาดนะครับ อันนี้ผงซักฟอกฟินพาวเวอร์นาโน เนี่ยครับ อันนี้ใส่ไปสองชิ้น ดูพลังซักนะครับ ดีมากๆใครได้ใช้ผงซักฟอกแล้วประทับใจทุกคน แล้วใครไปทำตลาดนี่รับรองได้เลยว่าโตนะครับตลาดโตอันนี้เอาช้อนกดทิ้งไว้ อันนี้เรามาทำการซักของผงซักฟอกท้องตลาดนะครับคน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 เหมือนกับการปั่นผ้า เห็นไหมครับ เหมือนการปั่นผ้า นี่ อ่า นะไม่ออกนะครับน้ำดำปื๋อเหมือนเดิมนี่เอาผ้าออกขึ้นมา ท่านจะสังเกตหาไม่เจอ นะครับอยู่ไหน อ่านี่ฮะชิ้นผ้า เห็นไหมครับชิ้นผ้านี่ อุ้ย นะ อันนี้มาเราดูมาดูแก้วนี้ฟินพาวเวอร์นาโนครับ ท่านดูนะครับจับตาดูดีมีสารปรับสภาพน้ำด้วยนะครับ คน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  นะท่านดูพลังซักของเขานะครับ นี่ เห็นไหมครับ น้ำจากดำๆอยู่เป็นไงครับขาวแล้ว เห็นไหมครับ เวลาเราซักผ้าเสร็จแล้วเทไปทิ้งตามแม่น้ำลำคลองไอ้น้ำไม่เน่าไม่เสียท่านดูสองแก้วแตกต่างกัน เห็นไหม แตกต่างกันเลยอ่าตอนนี้ดู ชิ้นผ้านะครับ ผ้าจากฟินพาวเวอร์นาโนเป็นไงครับ ขาวเลย ขาวแล้วนุ่มฟูด้วยจะสังเกตผ้านี่จะฟูเพราะมีน้ำยาปรับผ้านุ่มในตัวถ้าไม่ต้องไปเปลืองน้ำยาปรับผ้านุ่มไม่ต้องไปเปลืองน้ำยารีดรีดผ้าเรียบอีกแล้ว อยู่นี่เสร็จสับนะเห็นไหมเข้มข้นมาก อันนี้ลองดูนะครับผ้าผืนนี้ที่ในผงซักฟอกท้องตลาดทั่วไป ไม่สะอาดนะครับ เอามาใส่ในแก้วฟินครับ แล้วก็ปั่นครับ แต่นี้เดี๋ยวจะแยกไม่ออกเลยว่าผ้าชิ้นไหนเป็นชิ้นไหนเพราะมันขาวสะอาดหมดเลย ผ้าสีก็สีสดใสนะครับผ้าไม่หมอง ตากผ้าในร่มก็ไม่เหม็น ไม่มีกลิ่นอับในตู้เสื้อผ้า นะแล้วน้ำผงซักฟอกเนี่ยมันเป็นเอนไซม์จากพืชเนี่ยท่านเห็นไหม ผ้ามันนุ่มฟู เห็นไหม นี่นี่นี่ เห็นไหมครับ ขาวมากอ่ะแต่นี้ดู ให้ดูนะครับ เสื้อผ้า อ่าอย่างผมเนี่ย สีขาว เดี๋ยวทิงเจอใส่ไปหน่อยทิงเจอหมดอ่ะ ท่านดูนะครับ ยิ่งถ้าเป็นผ้าไหมนะ ผ้าไหมถ้าแช่ไว้ค้างคืนโอ้โห สีผ้าไหมนี่ระยิบระยับเลยนะครับเงาขึ้นมาทันทีเลย นะ อ่าดูนะครับนี่ ผมจะลองกับนี่เสื้อเลย นะใส่ไปที่เสื้อเลย นี่ท่านดูนะ เห็นไหมครับคราบอย่างนี้ อ่า นี่ดูนะครับ เอาผงซักฟอกเนี่ยเนี่ยผ้ามา ป้าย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  ถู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  เป็นไงครับ คราบสกปรกหายไปเรียบร้อยแล้ว เป็นสีขาวเหมือนเดิมครับ เห็นไหมครับนี่ นี่ ขาวเหมือนเดิมเลย สุดยอดมากทีนี้เรามาดูนะครับถ้าเราเททิ้งไปตามแม่น้ำลำคลองนะครับ นี่ แล้วน้ำผงซักฟอกนะครับรดน้ำต้นไม้ได้เป็นปุ๋ยด้วย รดพริกรดกะเพรารดต้นกล้วยโอ้โหกล้วยนี่ลูกเบ้อเร่อเลย นะดีมากๆอ่ะทีนี้เราลองคนนะครับดูการปรับสภาพน้ำของเขานะครับไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมปลอดภัยทั้งคนสัตว์สิ่งแวดล้อมครับ นะอันนี้ ในเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยเห็นไหมสุดยอดไหมครับจากน้ำที่มันเน่าๆเสียๆน้ำที่มันดำๆอยู่เขาจะไปปรับสภาพ นะให้มันคืนคืนความ เป็นธรรมชาติสู่ธรรมชาตินะครับเพราะว่าเป็นเอนไซม์จากพืชไม่เป็นอันตรายไม่กัดผ้าไม่กัดมือซักได้ทั้งมือและเครื่องซักผ้านะครับ ท่านสังเกตไหมน้ำที่มันดำอยู่มันเริ่มใสขึ้นใสขึ้นอันนี้คือความสุดยอดของผงซักฟอกฟินพาวเวอร์นาโนหนึ่งกิโลเต็มๆครับหนึ่งกิโลเต็มๆครับ นี่ไม่ต้องใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มไม่ต้องใช้น้ำยารีดผ้าเรียบไม่ต้องใช้น้ำยาซักผ้าขาวไม่ต้องใช้ครามผ้าสีสดใสผ้าขาวขาวสะอาดมากยิ่งขึ้น หนึ่งกิโลเต็มๆครับประหยัดมากนะครับเอ่อเราในในกล่องนี้ไม่มีช้อนตวงนะครับท่านสามารถใช้ช้อนตวงของผงซักฟอกตามท้องตลาดทั่วไปนะครับช้อนหนึ่งช้อนจะซักเสื้อผ้าได้ยี่สิบถึงสามสิบชิ้นโอ้โหประหยัดมากเลยให้ดูนะครับการปรับสภาพน้ำเป็นไงครับสุดยอดไหมนะครับก็ฝากไว้นะครับฟินพาวเวอร์นาโนสุดยอดดีจริงๆครับ